สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ ใช้ริบบิ้นแค่สามเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบแล้วก็มีเหรียญค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ กากเพชรทึบเนื้อละเอียดนะคะ ตัวนี้ตาหัวใจค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสามเส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่แปดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ เราจะพับครึ่งริบบิ้นให้เหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาริบบิ้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เราจะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สองเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ ดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดึงริบบิ้นให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นเราจะพับริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เฉียงลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะ พับริบบิ้น ขวามือนะคะ พับเฉียงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นค่ะ สอดล็อกริบบิ้นตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปช่องตรงนี้เลย จากนั้นเราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนฝึกทำใหม่จะใช้เทปใสติดตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ หรือใครทำเป็นทำคล่องแล้วก็ไม่ต้องติดก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพลิกด้านกลับมาค่ะ พลิกด้านกลับมาเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาสามเส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ เราจะได้ริบบิ้นทับกันด้านบนสามเส้นนะคะ ด้านล่างก็มีริบบิ้นอยู่สามเส้นค่ะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมาแบบนี้เลย หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เขาจะมาโผล่ด้านหลังตรงนี้นะคะ สามเส้นแบบนี้ เราจะให้ด้านบนนะคะ เหลือริบบิ้นแค่สองเส้นนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เราจะยกริบบิ้นขึ้นมาค่ะ เราจะปัดสองเส้นที่เหลือไว้ด้านหลังนะคะ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้ออกมาค่ะ ดันออกมานิดนึงนะคะ เราจะริบบิ้นที่เหลือสองเส้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ ที่เราดันออกมานะคะ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สองนะคะ เส้นนี้เราก็วางไว้แบบนี้เลยนะคะ เอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เส้นที่สอง สอดผ่านห่วงที่หนึ่ง มาโผล่ห่วงที่สองนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ปล่อยมือนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะยุ่งๆหลวมๆแบบนี้เลย แล้วก็จะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงแบบนี้ก็ได้นะคะ ไล่ดึงทีละเส้นนะคะ แล้วก็ระวังริบบิ้นบิดผิดรูปด้วยนะคะ เราก็ดูด้วยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเขาจะยังไม่แน่นนะคะ เขาจะยังดูหลวมๆแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นนะคะ เราจะนับไปหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองแบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สอง ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง เหมือนเดิมนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง เหมือนเดิมนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สอง ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ ด้านล่าง ริบบิ้นด้านบนเราก็จะเหลืออยู่สองเส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้นเส้นแรกนะคะ พาดทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ สังเกตว่ามุมสามเหลี่ยมเขาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เราจะเราจะลอดเข้าช่องนี้นะคะ เราจะสอดเข้าช่องนี้นะคะ แล้วก็จะสอดริบบิ้นเข้าไปนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้ มุมสามเหลี่ยมเขาก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ เส้นที่สองนะคะ เราก็จะสอดช่องเดิมนะคะ แต่เราจะเบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สองแบบนี้นะคะ ถัดจากเส้นแรกนะคะ สอดเข้าไปช่องเดิม แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สองนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย เขาจะยังไม่แน่นนะคะ จะยังหลวมอยู่นะคะ แบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาไล่ดึงนะคะ ทั้งหกเส้นนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ตรงนี้เขาจะยังไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดไปตามแนวนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองนะคะ แบบนี้เลย สอดจนครบทั้งหกเส้นนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะยังไม่เท่ากัน แล้วก็จะยังไม่แน่นนะคะ เราจะไล่ดึงนะคะ ทั้งหกเส้นค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะไม่ดึงแรงนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็บีบด้านข้างแบบนี้ค่ะ บีบบีบหมุนหมุนแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ไล่ดึงอีกรอบหนึ่งค่ะ ไล่ดึงทั้งหกเส้นอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้ด้านหลังแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำเกสรด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ จับแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นหนึ่งครั้งค่ะ ให้มุมพับของริบบิ้นตรงนี้นะคะ ชนกับมุมตรงนี้ค่ะ มุมพับริบบิ้นนะคะ ชนกับมุมตรงนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดไว้แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งค่ะ ให้มุมพับของริบบิ้นชนกับมุมตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย ทำจนครบทั้งหกเส้นนะคะ พับอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็สอดช่อง ด้านหน้านะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้ แล้วก็พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งนะคะ ให้มุมพับชนกับมุมตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดไว้นิดนึงค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ สอดช่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่ห้านะคะ แล้วก็ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งเรากดไว้แล้วก็พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนเส้นที่เจ็ดนะคะ ถ้าตรงนี้เขาสอดยากแล้วก็สามารถดันเส้นที่หนึ่งออกมาก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ สอดช่องตรงนี้เลย หน้ากลีบแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ดึงจัดกลีบค่ะ ไล่ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาสอดเก็บริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยสอดตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สองเหมือนเดิมค่ะ สอดจนครบทั้งหกเส้นเลยนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แล้วก็สอดให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราจะได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะมาทำกลีบนะคะ ตรงนี้นะคะ กลีบด้านข้างตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ แล้วก็จะจับริบบิ้นพับมาทางขวามือแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดเข้าช่องตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกันทีหลังนะคะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้สอดช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้นะคะ ตรงกลีบตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ ดึงนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันที่หลังนะคะ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดเข้าช่องตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงกลีบให้เท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดูว่ากลีบของเราเท่ากันหรือเปล่านะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ เราจะได้กลีบแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ จะจับแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ ม้วนให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จะสอดช่องด้านหน้าเลยนะคะ ช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ ด้านล่างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ เส้นที่สอง เส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็สอดช่อง ด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งแปดเส้นนะคะ ทำจนครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ ม้วนให้ได้เป็นกรวยค่ะ แบบนี้ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลย ช่องสอดเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงกลีบนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะจัดกลีบทีหลังนะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ สอดช่องตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงกลีบนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แล้วก็ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะจับตะแคงแบบนี้ค่ะ เราจะเก็บริบบิ้นส่วนเกินนะคะ เราจะพับริบบิ้นแบบนี้ค่ะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลยแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเขาก็ จะมาโผล่ใต้กลีบตรงนี้นะคะ เราก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงออกมา แบบนี้เลย ถ้ากลีบตรงนี้เด้งขึ้นนะคะ เราก็ดึงนิดนึงนะคะ ดึงตรงนี้นิดนึงแล้วก็พับ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ ใช้แหนบช่วยดึงออกมาค่ะ ทำจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ ตรงนี้เด้งขึ้นก็ดึงนิดนึงค่ะ พับ สอดนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ดึงนิดนึงค่ะ พับ สอดนะคะ ดึงนิดนึงนะคะ พับ สอด ดึงนิดนึงค่ะ พับนะคะ แล้วก็สอด ด้านหลังเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เราพลิกกลับด้านมาดูกลีบนะคะ ว่ากลีบของเราเท่ากันหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่เยอะนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็สามารถดันเหรียญลงไปตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ดันเข้าไปตรงนี้นะคะ หมุนหมุนนะคะ ใช้แหนบช่วยดันลงไปนะคะ สามารถทำตัวปากไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ